เมนูที่เราจะทำคือเป็นเมนูน้ำใส
น้ำใส
ครับ แล้วก็เราจะใช้ตัว กะหล่ำ ลวกวางทิ้งไว้เลย เมนูของเรามันจะออกความหวานของตัวผักกะหล่ำแล้วก็ตัวน้ำซุปของเรา ไปครับ จากนั้นเราจะมา ตัดแต่งนิดนึง ลักษณะจะประมาณนี้ครับ ตัวผักจะอยู่ใต้เส้น อย่างนี้ หลังจากนั้นเราจะใช้ หมูเด้งที่เราเตรียมไว้ นะครับ กี่ชิ้นครับ5 ชิ้นครับ ตัวน้ำใสเนี่ยเราจะไม่ได้ใส่ไข่ออนเซ็น ครับ น้ำปลา1 ช้อน หลังจากนั้นจะเป็น กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวครับ ต้นหอมผักชี โรย พริกไทย ครับ น้ำซุปครับ ตรงเนี้ย เวลาตักน้ำซุปเนี่ยครับ เราจะสังเกตด้านหน้าจะมีฟองของไขมันแล้วก็ตัวฟองอากาศตัวนี้เราจะไม่ใช้เราจะตักทิ้งเรื่อยๆจะคอยช้อนออก งั้นเราใช้น้ำซุปตรงนี้ที่เขาเดือดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ตัก แล้วก็ราดลงไป
ชามไม่เต็มกระบวย
ไม่เต็ม จะอยู่ที่ประมาณ 150 ml
ต่อการเสิร์ฟหนึ่งชาม
ใช่ครับ นี่คือเสร็จแล้วครับ อาทิตย์วิธีทำเส้นเล็กต้มยำหมูเด้งน้ำข้นนะครับกับของทางแซ่บอินดี้ ขั้นแรกเราจะลวกเส้นก่อน ใช้เวลาประมาณ20 วินาทีนะครับ เราเสด็จน้ำนิดนึงครับ ใส่ชาม กะหล่ำก็พอประมาณครับ แช่ไว้ กะหล่ำนี่จะอยู่ประมาณ1 นาทีนะครับเพื่อให้ผักตัวผักกะหล่ำเขานิ่มนะครับ ครับ เราจะใส่ชามลักษณะแบบนี้ ผักไว้ด้านข้างนะครับตัวเส้นไว้ตรงกลางเราจะเอาหมูเด้งที่เราเตรียมไว้นะครับ5 ชิ้น นะครับนั้นเราจะใช้ไข่ออนเซ็น ไข่ออนเซ็นของเรานี่แหละครับ อย่างที่ผมบอกนะครับมันจะเป็นน้ำไข่ขาวจะค่อนข้างจะยังเป็นน้ำอยู่ ครับ ส่วนไข่แดง จะมาเป็นลูก อย่างนี้ครับ จากนั้นเราจะมาเตรียม ในส่วนของน้ำต้มยำ นะครับ พริกเผาครับ น้ำปลา1 ช้อน น้ำมะนาว2 ช้อน พริกป่น น้ำตาลครับ จากนั้นจะเป็นตัวผักชีฝรั่ง ใส่ลงไว้อย่างนี้ครับจากนั้นมาดูที่น้ำซุปครับ ตักไว้พอประมาณครับจากนั้นเราจะตั้งไฟ เราจะใส่ตะไคร้พอประมาณครับ ใบมะกรูด แล้วก็ข่า 1-2 นาทีครับให้น้ำเดือดแล้วก็ให้ ความหอมของตัวตะไคร้กับข่าใบมะกรูดเนี่ยออกมาก่อน
น้ำสำหรับปรุงชามต่อชามนี่ก็คือมาจากน้ำสต๊อกกลางที่เราเตรียมไว้นะฮะ
ใช่ครับในส่วนของน้ำสต๊อกกลางเนี่ยครับ ส่วนผสมจะเป็นน้ำสะอาด35 ลิตรจากนั้นจะเป็นตัวหัวไชเท้าหั่นเป็นชิ้นนะครับ1 หัว แล้วก็จะมีตัวรากผักชี พูดนะครับ รากผักชี นะครับ
ขั้นตอน
และ หัวใจสำคัญของมันคือตัวกระดูก เป็นกระดูกเล้ง นะครับ3 กิโลขั้นตอนนะครับก็คือต้มน้ำให้เดือด จากนั้นเราจะใส่กระดูกหมู รากผักชีแล้วก็หัวไชเท้าลงไปนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงเราจะเบาไฟไว้ก่อน นะครับครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นเราจะมาปรุงน้ำปลาน้ำตาลลงไปอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของน้ำปลาก็สัดส่วน1 ลิตร นะครับน้ำตาล300 กรัม ครับผมเราจะเคี่ยวเขาไว้อย่างเงี้ยลักษณะน้ำแบบนี้ครับทั้งวันเลย ครับเพื่อให้เกิดความหอม แล้วก็ตัวน้ำซุปเราจะใส นะครับถ้าเราเปิดไฟแรงเนี่ยน้ำ ไฟแรงเกินไปเนี่ยกระดูกจะยุ่ยแล้วเปื่อยออกมาทำให้น้ำซุปเราขุ่น ครับผมนี่คือเทคนิคขั้นตอนพื้นฐานนะครับทีนี้เราหันมาดูที่ตัวน้ำซุปต้มยำนะครับที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่ พอน้ำเดือดใส่เครื่องเทศเรียบร้อยให้เดือดลักษณะนี้ครับ ทีนี้เราจะเตรียมนม ประมาณครึ่งช็อต นะครับ จากนั้นเราจะตักตัวน้ำซุปขึ้นมานะครับ ประมาณครึ่งกระบวย เทนมลงไปครับ ราดไปที่น้ำต้มยำ ค่อยๆคนครับ ให้ตัวน้ำตาลพริกเผาอะไรแตกตัวออกมา อย่างนี้ครับ เป็นอันเสร็จ เราก็จะมาราด ลงใน ต้มยำของเรา ตอนนี้เป็นอันเสร็จครับสำหรับ1ชาม เล็กยำหมูเด้งของเรานะครับ เป็น เส้นเล็กต้มยำทะเลน้ำข้นนะครับอันนี้เราจะใช้เส้นเล็ก ไปทำไปลวกก่อนนะครับ ขั้นต้นก็คือ 20-25 วินาทีครับสำหรับเส้นเล็ก เราจะเสด็จน้ำนิดนึงครับจากนั้นใส่ชามที่เตรียมไว้ ครับ จากนั้นใส่กระหล่ำที่เราลวกไว้ครับ ลักษณะนี้ กุ้ง เป็นกุ้งแม่น้ำนะครับ ปลาหมึกครับ ลูกชิ้นปลา อันนี้ตามใจชอบเราจะใช้แบบไหนก็ได้ เป็นหมี่กล้วยครับ จากนั้นจะเป็นผักโรย ตามด้วยไข่ สังเกตเอกลักษณ์ของร้านเราคือไข่แดงกับไข่ขาวสามารถตักแยกกันได้ ครับจากนั้นเราจะมาเตรียมน้ำต้มยำ ในการนำน้ำซุปจากหม้อน้ำซุปกลางเราเนี่ยครับ เข้ามา เราจะรอให้น้ำเดือดแล้วเราจะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ตอนนี้ระหว่างที่รอน้ำเดือดเราหันมาปรุงในส่วนของน้ำต้มยำ น้ำพริกเผา1ช้อนครับ น้ำปลา น้ำมะนาว มันจะเป็นพริกป่น น้ำตาลทรายครับ จากนั้นตามด้วยรากผักชี ทีนี้น้ำเราเดือดแล้วครับจะใส่ ตะไคร้นะครับใบมะกรูด ข่าที่เราหั่นเป็นแว่นไว้ จากนั้นรอให้เขาเดือดมีส่งกลิ่นหอม จะเตรียมนมครึ่งแก้วช็อต ก็คือครึ่งช็อตนั่นเอง ครับน้ำเดือดแล้วส่งกลิ่นหอม ตักขึ้นมาครึ่งหนึ่งครับ ใส่นมเข้าไปนะครับโดยเคล็ดลับของเราเราจะไม่ให้นมเนี่ยลงไปต้มในน้ำนะครับ ตักมาราดในส่วนของน้ำเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะครับ ผสมให้เข้ากันครับ สีสันจะค่อยๆขึ้นมาเป็นสีส้มจากน้ำพริกเผาขึ้นมาครับ เป็นอันใช้ได้ ตักราดเข้าไปที่ก๋วยเตี๋ยวของเราครับ ราดด้านข้างครับ เป็นอันเสร็จครับ เสิร์ฟได้เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลยครับ จะเป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์แต่อันนี้เรา ไม่ได้ใส่ไปในก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เราจะเอามาทำเป็นเมนู side order เป็น appetizer ขายแยก มะนาวของทางแซ่บอินดี้เนี่ยเราจะคั้นสดทุกวัน นะครับโดยที่
ได้
เราใช้มะนาวแป้น ซึ่งลักษณะของมะนาวแป้นคือเปลือกบางน้ำเขาจะเยอะนะครับ โดยการผ่ากลางลูกนี้นะครับผ่าขวางจากนั้นเราจะนำเม็ดออกแล้วเราก็จะคั้น ครับ
วิธีเอาไปใช้ก็ใช้
ใช่ครับเราเก็บรักษาคือสามารถเก็บใส่ถุงแล้วแช่ช่องฟรีซได้ กุ้งนะครับ อันนี้จะเป็นกุ้งแม่น้ำ ไซส์ประมาณ20ตัวโลนะครับวิธีเลือกก็คือนี่ครับตาใสเปลือกมัน เนื้อแน่นนะครับ วิธีการทำก็คือเราจะตัดส่วนที่เป็น มีส่วนแหลมออกนะครับจากนั้นตัดแต่งขา เพื่อให้ไม่เกะกะนะครับจากนั้นเราจะผ่าหลังด้วยการใช้กรรไกรตัดตัดตัดเข้าไปตามรอย นี้ จะแบะออกได้อย่างนี้ครับ เราจะเอาเส้นออก เส้นดำออก นี่ครับ แล้วก็เราจะสะเด็ดน้ำไว้ให้แห้งอย่างนี้แหละเพื่อที่เวลาเราทอดน้ำมันจะได้ไม่กระเด็น นี่ครับ ลักษณะกุ้งของเรา หนึ่งเลย กุ้งจะหอม แล้วก็สีสันจะสดใส